สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง Mermaid Family นะคะ วันนี้จะพามาเล่นเกม Free Fire นะคะ นี่เราก็ต้องโดดร่มก่อนเลย โดดร่มก่อนเลย มาเยนะคะ เราไม่ต้องลงนะคะ ลงแบบนี้นะคะ ไม่นะคะเราก็ต้องอ่ะ นี่นะคะเราต้องมาหาปืนนะคะ เพื่อเอาไปฆ่าไปฆ่าคนนะคะ เอาไปฆ่าคนจริง ขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะคะ มาทำอะไรกัน ตาย ตายอีกละ โอเคค่ะทุกคน ก็คือปืนถ้าเป็นปืนแบบพวกนี้อะค่ะ มันจะซูมได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปืนแบบ อื่นนะคะ อันนั้นไอกองนั้นเราเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว นะ เราเอาดาบหรือว่ากระถาที่เอาดาบแล้วกันนะคะ เรายังไม่พร้อมที่จะไปลงคนที่ตรงคนลงเยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้าวงบีบต้องหนี เราควรหาของไว้เยอะๆนะเนี่ย ปืนปืนเจอปืน เราต้องมียาไว้พันด้วยนะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะตายเอา เพราะว่าอันนี้ไม่ได้เล่นกับใคร ได้กระสุนแล้ว ตายละ โอ้ย คือไม่ทันเลย มันไปไหนอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันเห็นแถวนี้แบบๆนะ ไปเอารถมาขี่ตามเลยดีกว่า รถมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำอันนี้ก่อน ถ้ามันมีคน โอเค จบตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ มองไม่เห็นเส้นอะ เส้นมันบางเกินไป คนอีกละ ตาย โซนนี้คนอยู่เยอะซะด้วย นายเจอคนละ เสียงหมาหอน ทุกคนคนมันอยู่นู่นกันค่ะ มันตายแล้วแบบไม่ต้องฆ่า มันอยู่ไหนกันอีกเปล่าหาก่อน เจอรถเดี๋ยวเราไปขับรถกันดีกว่าค่ะ มีใครไหมคะเนี่ย อยู่ใน safe zone แล้ว เป็นรถทหาร ซะด้วย เอาไว้หนีบงบีบได้นะ แต่รถคันนี้มันเสียงดังไปหน่อยนะ เจอคนที่ไปเหยียบเหยียบ ต้องให้ที่หนึ่งให้ได้ คน ลงไปฆ่าเลยจังหวะเนี้ย ไม่ต้องเหยียบชนมันแหละ มันตายละ เหลือยี่สิบเจ็ดคนละ ขับรถหาคนต่อ กระสุนหมดเดี๋ยวทำไงดี เอาปืนอื่นก่อนก็แล้วกัน เอ้า เดี๋ยวขับรถไปหาบ้านกัน เลยเลี้ยวก่อนเลี้ยวหยุด เอ๊ะแต่ไอ้แดงๆมันอยู่ตรงนี้นะ อืม ขวาน วงบีบเหรอ ไม่นะ มันอยู่นู่นมันยิงใครอยู่วะ ตาย อีกคนนึงอยู่ไหนนะ เอาอยู่ดีวง เปลืองกระสุนไปเปล่าๆ อ๋อ อยู่นี่ เมื่อกี้มันเห็นคนอีกแล้ว มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จำได้ว่ามันเดินมาแถวนี้ โอ้ไอ้ไอ้มันอยู่ไหนวะ ไม่มีใช่ไหม เฮ้ยคนมาจากไหนอีก มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงนู้นเห็นละ ย่อก่อน พันยาก่อน ไม่มีคนใช่ไหมแถวเนี้ย แอบย่อพันยาก่อน พันยาเสร็จละ เอาไว้วงบีบค่อยขับรถหนีก็แล้วกัน ตอนนี้หาของไปก่อนดีกว่า เอ้ยเรามีของหมดไม่ใช่ ปืน อะไรดี เอ้ยพันยา เอ้ยพันยา ปืน โอเค เอาไปเอารถกัน เอาคน ไปตายแล้วเก็บของกัน รถอยู่ไหนเนี่ย วงบีบแล้ว อ๋ออยู่ในวงซะด้วย เอาคนมันอยู่ตรงนี้เหรอ คนมันอยู่ โอ้ยชน อืม มันอยู่บนนี้ใช่ไหม มันอยู่ข้างบนเนี่ย มันอยู่ไหนกันเนี่ยมันอยู่นี่ ตายละ นี่ไหนอีกนะ คนมันเยอะ เอาปืน อยู่วงด้วยเหอะ จะตายแล้ว นี่ไงอ่ะ อ๋อ ยาสำคัญสุด นี่ไงอ่ะ มันอยู่ฝั่งนู้น มันแผลก่อนดีกว่า เราจะไม่รอด วงจะมาแล้วทำไงดีอะ พันดีกว่า ไปเอารถ ไปที่แอบกัน ไปที่แอบกัน มันอยู่ข้างหน้า นั่นไง กระสุนหมดอะทำไงดี มีดาบอยู่นี่ว่ะ เป็นไรคะคุณกัน เก็บของกันดีกว่าจังหวะนี้ บงบีบแล้วอ่ะ ไม่อยู่ไหนอะ อยู่ตรง ไหน เอา ปืนปืนไม่มี โอ้ย อ้าย บ้านมันไม่รับ ไม่จริง โอ้ยจะตายแล้ว เก็บไม่ได้หรอก ไหนอยู่อะ ชนะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย